สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้เฮาก็มาอยู่แม่น้ำโขงครับผม มื้อนี้เซียนหมีเพิ่นสิพามาหาของแปลก ของแปลกของป่าครับผม พรานหมีเพิ่นสิพามาหาอันสัตว์หยังครับ จากอันกกหยังก็หมี กกไข่แม่น้ำโขงครับผม ตอนนี้กำลังหักอยู่ครับผม ได้แล้วครับผม
แนะนำอย่ามากินครับ มันยาก
<laughs> หากินยาก ใส่ๆ มันอยู่แนวใดหมี แบบนี้บ่ นี่ครับผม มันอยู่ในไม้แบบนี้ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันว่าทางในมันมีอีหยัง เอานี่บ่ แกะนี่เลยบ่หมี แกะกะแกะซั่นเฮา ไปเบิ่งครับว่าพรานหมีเพิ่นสิพาเฮามาหาหยังมื้อนี้ สัตว์หยังอยู่ในไม้แนวนี้ พร้ามีดบ่ต้องหา มีดมืออย่างเดียว ใส่ครับผม ใส่มีด ใส่ ใส่ ใส่ละหมี มีบ่ล่ะ
มี
ใส่ ใส่ สีก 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 สีก
มันหักง่ายอยู่ ไม้มันบ่แก่
ไม้อ่อน ไม้อ่อนหักง่าย โอ้ กูว่าเอาพร้าซะเว้ย มีดก็มีนะ
มันสิบ่แซ่บ
มันสิบ่แซ่บ ต้องใช้มือ บ้า วิถีเซียน นี่สัตว์แม่น้ำโขงครับ อยู่ในไม้แนวนี้ นี่ครับผม เขาเอิ้นหยังก็หมี
ด้วงไม้ไข่
ด้วงไม้ไข่ว่าซั่น นี่ครับ อยู่ในลำหนึ่งนี่มันมีจักโตหมี
มีอยู่โตหนึ่ง
โอ้ ต่อลำหนึ่ง
ต่อลำหนึ่ง
ลำหนึ่ง
หากินเถอะครับ มันหายาก
ลำหนึ่งสิมีอยู่โตหนึ่ง หายากนะครับ เพื่อสิได้พอกินนี่ กูว่าบ่แม่นสิเบิดเป็นกอพุ้นเนาะ กูว่า
ไป ไปจี่
ไป ไปครับพี่น้องเฮา เดี๋ยวให้พรานหมีเพิ่นพาไปจี่ เดี๋ยวเฮามาซิมเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด <coughs> วิธีจี่นี่ต้องมุดน้ำก่อนเด้ จั่งสิจี่ได้ ต้องมุดน้ำก่อนจั่งสิจี่ได้นะครับ จั่งปิ้งได้ นี่ครับ โอ้ ควันเว้ย พรานหมีพามาปิ้งครับ
ไปทั้งมีดทั้งหมูแม่
ถิ่มใส่แนวนี้เว้ย
เออ
ท่าทางเว้ย จี่พุ้นน่ะ หาด้วงมีฮอดหมู มาแม่น้ำโขง มาแม่น้ำโขง พากันมากินหมู
ได้ไปหามา หามาใส่
พุ้นครับผม ทีมงาน ทีมงาน SK
โอ้ ตัวนี้คือขาดนอนเลยวะ เหลืองอ๋อยเลย ฮะ เหลืองอ๋อยเลย
ควัน อื้อหือ กูว่ากูอยู่ผิดหม่องว่ะหมี ควันกรุ๊บเลย เดี๋ยวเฮามาถ่าซิมตอนมันสุกครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พรานหมีเพิ่นปิ้งเพิ่นจี่ก่อนครับผม พรานหมีว่าสุกแล้วว่าซั่น มาเบิ่งหน้าตาครับ ตอนมันสุกได้หมี หน้าตา
คือหนอนไม้ไผ่อะ พวกหนอนไม้ไผ่ หนอนด้วงอิหยัง
เหลืองห่อยๆ เลย
แซ่บคือกัน
เป็นตากิน ใส่กินโซ่เนาะเฮา อื้อหือ เป็นจั่งใด <laughs> ใส่ไปกินนำดู ครับผม เดี๋ยวผมลองกินเบิ่งว่ารสชาติจะเป็นจั่งใด
เอาเดี๋ยวมึงลองเบิ่ง
รสชาติมันคืออันนั้นเลย คือด้วงกล้วยน่ะ แซ่บแซ่บ มันคือด้วงกล้วยน่ะ แจกกันแล้ว แจกกันแล้ว กินเบิ่ง กินเบิ่ง แซ่บแซ่บ หวานหวานมันมัน มันหวานหวานมันมัน กินเบิ่ง มื้อนี้เบิ่งนี่ บักหน่วยกล้าตายนี่ แดกเบิดทุกอย่าง
เอานี่
แต่หันหน้ามาดู
ลุยลุยลุย
หันหน้ามา หันหน้ามาดู นี่แดกคู่อย่างไอ้สัตว์ <laughs> อ้าว แบ่งครึ่ง
บ่แบ่งนะบาดนี่ กินหมดเลยบาดนี่
บ่แบ่ง บ่แบ่ง กินไปเลย
เอาเลย
นี่
ใส่หมูนี่
คือใส่หมู <laughs> กินด้วงแล้วมึงมาใส่หมู
เปิดธุรกิจแล้วน่ะ
เออ
ผูกผูก
ผูกนะ
แก้มเรา แก้มเรา
เราขาวเลยเนี่ยเนาะ
เด้ กำลังไปอยู่
<laughs> ไอ้สัตว์
โอ้ มึงก็ถ่ายมึงกูลอยๆ เนี่ย
อะไร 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 ขอแคปชั่นเนาะ แคปชั่นนะครับดู
ไอ้แดงคือปิด ถ่ายไหม ถ่าย
บ่มีแคปชั่น โอ้ย มึงเอ้ย ยก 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 แก็บแก็บอยู่เฮ้ย โอ้ย แต่ปากเจ็บๆ แต่ละบักครับเอ้ย
เราไปต้องแอะ เอาอีกนะ
เอาอีก เอาอีก บ่ถึง เออ พรานหมี พรานหมี โอ้ หามึงเอ้ย บ่ทันกินซะให้หัวล่ะ
เอาไปบ่โน่น แสนนั่น แสนนั่น
ไอ้เนี่ย
<laughs> แต่เรา เอาแสน
แอร์นำเด้อ
แอร์ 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 อีกแล้ว เอาอีกแล้ว บักพรานหมีเอาอีกแล้ว
โอ้ ไอ้นี่ นี่ นี่
เอาอีกแล้ว
นี่ นี่
หาด้วงไม้ไข่ว่าซั่น
กินสดได้อยู่ กินสดๆ เลยครับ
ใส่ๆ กินสดส่งดู
สดๆ เลย
โอ้
มันเด่นอะ
ใส่ๆ เอาอีกดู เอาอีกดู
นี่ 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 รสชาตินี่มันขนาด โอ้ บักใหญ่
โอ้ย โทรศัพท์กูอีตกเด้อเว้ย
โอ้ย ดีนะนอนกิน
มีบ่
นี่ นี่แม่นี่
โอ้ย ฮูมันบ่แม่น โอ้ย เบิ่งขี้มัน เบิ่งฮู
ห่ามึงเอ้ย โอเคครับผม มื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับพรานหมีที่พาเฮามาเปิดประสบการณ์ใหม่ครับ กิน
นี่เถอะ
ด้วง <laughs> เออ ด้วงหยังเกาะ
ด้วงไม้ไข่ครับผม
ด้วงไม้ไข่ครับผม ก็รสชาติก็หวานๆ มันๆ ครับ
วิถีชีวิตบุ้งเขียวครับ
เออ ก็ผู้ใดได้แวะมาทางแม่น้ำโขงก็ลองพากันมาหาเบิ่งครับผม แต่ว่ารสชาติก็หวานๆ มันๆ แซ่บอยู่ครับผม ก็คือด้วงกล้วยนี่แหละ โอเคครับผม